การตั้งค่า Digital Meter M1M 30 ของ ABB นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับ เราสามารถตั้งรหัสผ่านได้ทั้งหมด 4 หลักนะครับ โดยใช้ปุ่มชี้ขึ้นหรือชี้ลงนะครับในการตั้งค่านะครับ โดยทางโรงงานนะครับจะตั้งค่ารหัสผ่านมาให้นะครับ จะเป็น 04 ตัวนะครับ เมื่อเราได้ค่ารหัสผ่านที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้กดเครื่องหมายลูกศรติ๊กถูกนะครับ เพื่อยืนยันนะครับ เมนูถัดมานะครับจะเป็นเมนู RTC นะครับ ก็คือ Real Time Clock นะครับ จะเป็นการตั้งค่าวันเดือนปี และเวลาชั่วโมงนะครับ โดยสามารถตั้งโดยลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ในการเลือกวันที่นะครับ กดตกลง ถัดมาเป็นการเลือกเดือนนะครับ กดตกลง และเลือกปีนะครับ ในส่วนของการตั้งเวลานะครับ โดยจะกำหนดเป็นรายชั่วโมงนะครับ นาทีนะครับ แล้วก็วินาทีนะครับ เมื่อเราตั้งค่าวันเดือนปีและเวลาเสร็จเรียบร้อย เมนูถัดมาจะเป็นเมนู Wiring นะครับ
โดยจะมีให้เลือกดังนี้นะครับ
เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วก็ให้ทำการกดยืนยันนะครับ เมนูถัดมาจะเป็นเมนู CT Ratio นะครับ จะเป็นการตั้ง CT Transformer นะครับ โดยกดเครื่องหมายชี้ขึ้นนะครับ เลือก CT ที่เราต้องการนะครับ ต่อไป CT Secondary นะครับ จะมี 2 ส่วนนะครับ 1 กับ 5 แอมป์นะครับ เมนูถัดมานะครับ จะเป็นเมนู VT Ratio นะครับ ก็คือ Voltage Transformer นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้โดยลูกศรชี้ขึ้นหรือชี้ลงเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการตั้งค่านะครับ เบื้องต้น
หรือการตั้งค่าโดยเข้าไปที่เมนู
Configuration Unit นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับ สามารถตั้งรหัสผ่านที่นี่ได้เช่นกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเมนู RTC นะครับ ก็สามารถตั้งที่นี่ได้เช่นกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเมนูในส่วนของ Installation นะครับ ก็จะมีในส่วนของ CT นะครับ Secondary Primary นะครับ VT แล้วก็ Wiring นะครับ